สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กับช่องเอซังครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำการประกอบสองคันนี้นะ สำหรับคันนี้ก็ใกล้ละ เราทำไปเรื่อยๆนะครับ งานเขาเรียกว่าไง ไม่ใช่งานเหมา ไม่ใช่งานเหมา ทำต้องใจเย็นหน่อย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เลยได้ช่วยกันอยู่ประกอบนะ คันนี้สงสัยต้องเก็บไปใช้มั้งเนี่ย คันนี้ก็สภาพสวยอยู่ คัสซีไม่สวยเท่าไหร่ ตามราคาคัสซีคันนี้ คันนี้สวย เครื่องก็สวยนะครับคันนี้ มีตัว PTO มาด้วยคันนี้ ปั๊มมันอยู่ไหนเนาะโอ้ปั๊มอยู่ตรงนี้ ปั๊มอยู่ข้างล่างตรงนี้ จะประมาณนี้นะคันนี้410แรงทั้งคู่ เอ้ย450 450แรงทั้งคู่เลย โอ้ใส่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย เขาทำอะไรมาวะ ต้องเอาสกอตเทปมาพันแล้วนี่
<coughs> รอยเขาทำอะไรหรือเปล่า
เอาขี้หมาใส่มาแล้วนี่ ปักอะไรวะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เนี่ยเหมือนมันรอยเขาเหมือนเขาต่ออะไรสักอย่าง
จะได้อยู่ ดึงน้ำมันเครื่องดูก่อนยังไม่ได้ดึงดูเลยคันนี้ อ๋อมีอยู่ คันนี้ยังไม่ได้ดึงดูเลยเดี๋ยวไปดึงดูก่อนสตาร์ทเครื่องเลยเอ็ม โอ้มีอยู่ทั้งคู่เลยเว้ย โอ้ยสายยาวจริงเลยว่ะ ใจเย็นเลยเจนไม่ใช่งานเหมาด้วยล่ะ ใส่น็อตให้ครบๆหน่อย อะไรเนี่ยสายไฟอะไรเนี่ย มีบันไดมาด้วยอันนี้บันไดสวยอยู่ นี่ ต้องเก็บไปใช้เองนะมั้ง โอ้โห ติดมาเลย โอ้ ใส่กระสอบห่อไฟมาอย่างดีเลย ดูนี่หน่อย เป็นไงบ้าง ใช้ได้อยู่ ถอดไม่ออกเลย สวยอยู่ นี่รอยอะไร มันมีหยดอะไรข้างในปะเจน เขาซ่อมหรือเปล่าวะ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว น่าจะเสร็จพร้อมๆกันแหละ ยังไม่ใส่เบ้าบันไดเลย เริ่มใส่ของเข้าไปแล้ว เริ่มจะครบแล้วล่ะ พาไปดูฝั่งนู้นดีกว่า สงสัยจะเป็นดินญี่ปุ่นนะนี่ 450 ล้อยังไม่ได้ใส่เลย อันนี้จะเป็นของคันเขียว ดูคันเขียวทีหนึ่ง คันเขียวนี่คัสซีสวยนะ เก็บไว้ใช้นะคันนี้ ว่าจะ เก็บเอาไว้ใช้ ไม่รู้จะมีงานให้วิ่งไหม เห็นมันมีปั๊ม PTO มีอะไรดีไงเนี่ย โอ้เหล็กอันนี้ถอดมาอีกเหรอวะเนี่ย ถอดแผ่นเหล็กนี้ด้วย เหล็กมันจะตรงมาเนี่ย ยังสวยอยู่นะคันนี้ ดูภายในหน่อยดิ โอ้คันนี้ ขากระจกได้ชุบหมดแล้วเนี่ย นี่ก็ไปนั่งพักกันแล้วนน คุยอะไรกัน พาเดินไปดูเขาดีกว่าทำอะไรกัน
ดูรถนู้นไม่ต้องมาดูพวกกูหรอก
ทำอะไร
มีอะไรหรอก
เอา คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายโอ้ต้นกัญชา อันนี้ถูกกฎหมายแล้วถ่ายได้ไม่เป็นไร
โฆษณาเลยชวนเชื่อเลย
โอ้ทำอะไรกันเนาะนี่ เอาสวัสดีครับผม